โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนเลยนะครับ อันนี้ผมไปเลี่ยมกรอบหลวงพ่อไปมาใหม่นะครับ อันนี้ลงให้ชม อันนี้ลงให้ชมเมื่อไหร่ก่อนหน้านี้ อันนี้มาลงให้ชมอีกรอบ เม็ดตา 2 เม็ดนะครับ เป็นกรอบทองอิตาลีนะครับ งานทองอิตาลีชุบหลายรอบครับ งานดีอะครับ งานดี เนื้อนวะนะครับ สร้าง 60,000 องค์ ประกันแท้นะครับ ไม่ต้องกลัว ประกันแท้ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทาง ID Line ไม่มีเก็บปลายทางนะครับพี่ๆ โอนตังแล้วส่งของนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ มีเม็ดตาข้างหนึ่ง ใส่ถุงซีลไว้ให้แล้วนะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ สอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ทาง ID Line นะครับ สอบถามราคาได้ครับ จอบสี่นะครับ จอบสี่พิมพ์ใหญ่นะครับ จอบสี่พิมพ์ใหญ่ของหลวงพ่อไปนะครับ ตอนนี้ร้อนแรงมากทาง Facebook มือใหญ่ ผมไปเลี่ยมกรอบมา เขาบอกว่ามือใหญ่ซอยกำนันเม้น มาเลี่ยมไปสองลังครับ ไม่พอกัน มาเลี่ยมกรอบนี่นะครับ สองลัง ตอนนี้แกยังทำอยู่ ร้านนี้ดีครับ อยู่จอมทอง 14 ผมไปเลี่ยมมารอรับ 15 นาทีครับ เลี่ยมกันน้ำ เขามีร้านเลี่ยมเลเซอร์ไงครับ แป๊บเดียวครับเนี่ย ผมไปเลี่ยมมากันน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะ ผมเลยเลี่ยมเก็บไว้ มีเม็ดตา 2 เม็ด แต่เม็ดตาอีกข้างหนึ่งน่าจะส่องง่ายๆ ขึ้นอย่างนี้จะเห็นนะ ดูนี่ สวยครับ สวย ใครอยากได้ก็สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ต้องกลัว มันนี่ส่งไปหลายจังหวัดแล้วนะ เมื่อวันนี้ก็ส่งไปสงขลาให้พี่คนหนึ่ง เนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองก็มีนะ ใครอยากได้ก็ผมหาให้ ใครอยากได้ก็ทักมา ราคายังพอจับต้องได้ก็แบ่งไปนะครับ เก็บไว้ ราคาตอนนี้ยังจับต้องได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เหมือนนวะเหมือนกัน ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่หลักพันนะครับ ยังไม่ถึง 5,000 นะครับ แต่ผมเชื่อนะ ว่าอีกไม่ช้า ถ้าไลฟ์สดมือใหญ่ๆ นี่เขาน่าจะจบไปแล้ว 6-7 พันนะตอนนี้ มันมีก่อนหน้านี้นวะจบไปแล้ว 6-7 พันเลยนะครับ ผิวตึงๆ แบบนี้ มีเม็ดมีอะไรแบบนี้ หน้าตากบแบบนี้นะครับ หลวงพ่อไป ฉันทโร วัดกำแพง โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ใครอยากได้ก็สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ MEE141991 นะครับ